สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องป่ายสุคู่สุคนเด้อครับผมพบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ในเด้อครับพี่น้องครับผมวันนี้เรามาอยู่ที่ อำเภอธาตุพนมครับผม นะครับเดินทางมา3ชีวิตนะครับผม300ชีวิตมากับเมรี่ด้วยนะครับวันนี้นะครับ <laughs> เมรี่แต่งหน้าสวยๆด้วยมั้ยเด้อ
บูมน้อยพามาไหว้พระธาตุ
พามาไหว้พระธาตุพนมนะครับผมแล้ววันนี้นะครับ นัดกันกินข้าวพี่น้องครับผมกับ ไอ้สอด สอดรู้สอดเห็นนิวครับผมป้าดตัว นัดกันกินข้าวซื่อๆกับพากันนัดกันมากินฮอดธาตุพนมพี่น้อง ระยะทาง 700-800 กิโลที่พี่สอดของเรา เดินทางมากินข้าวกับบูมน้อยนะครับตอนนี้เรากำลังรอพี่สอดอยู่นะครับ ตอนนี้บูมน้อยกำลังรอพี่สอดอยู่นะครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันกับพี่สอดนะครับพี่น้อง ปวดขี่พี่น้องไปขี่ก่อนแป๊บนึง ครับตอนนี้ก็
ว่าน
มาหอดแล้วเด้อครับผม
หอบแห้งแถวเด้อ
โอ้ย
พี่ส้มหอบแห้งเลยผมก็
เมื่อย โอ้ยห้องน้ำก็อยู่ปไกลไอ้สอดมาแล้วนะครับพี่น้องครับผมมาถึงท่าพนมแล้วที่นี่เราจะไปกินข้าวก่อนเนาะ
เออ
ป้าไอ้
จะเป็นยัง
ไปรถคันเดียวกันโอ้ย ไปกินข้าว
กินเตี้ย
ขั้นได้กินข้าว ขั้นได้กินข้าว
เอาบ่มีบ่แถวๆนี่
แถวนี้บ่มี
นี่แม่บ่มีบ่
บ่เดี๋ยวไปข้าวเดียว
ใส่อีกบ่ที่นี่
ไปกินข้าวก่อนไปกินข้าวก่อน
ไปละเมื่อย
ไปกินข้าวก่อน โอ้ย
เมื่อยเด้อเลาะ
วันนี้อันไอสอดเรามาเล่นน้ำกันกับบุ๋มน้อยครับ โอ้ย
เดี๋ยวจะไปมาไหว้พระธาตุพนมนี่บ่เคยไหว้จักเที่ยวที่จะผ่านมาสิ
ไอมาหอดจะม่วงหมู่บ้านเอิญเดินทางออกจะมาจะม่วง
ออกมา6 โมงแรก6 โมงครึ่ง
6 โมงครึ่ง
มาฮอดสนามบิน ฮอดสนามบินเท่าไหร่ปะ
น้องๆอยู่กับไผบัดนี้
อ๋อไอ้คนข้างบ้าน
อ๋อน้องๆอยู่ฝากคนข้างบ้านอ๋อ
มื้อน่ะกลับมาแล้วมื้อเนี่ย
อ๋อมื้อน่ะกลับแล้ว
มื้อเอากลับมาเลี้ยวงานเขาก็กลับ
แล้วงานเราก็กลับเนาะเพราะว่า วันนี้ บูมน้อยกับพี่สวนนัดกันมาไหว้พระธาตุพนมเฉยๆวันนี้วันหยุดน้อยสวนเนาะ
แม่น
เรามาไหว้พระธาตุพนมพี่สอดก็หยุดป้าเดินทางมาถึง700-800 โลป้า เห็นบ่ไอ้สอดแล้วหักบูมหน่อยได้นี่
เออ
บุย จุ๊บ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  ไอ้สอดแล้วก็หักบูมหน่อยได้มาหาบูมหน่อยได้นี่ บุญละ
เมื่อยข่อยเมื่อยข่อยเมื่อยข่อยขับรถบ่รอด
นอนเสหมู่บ้านนี่
นอนใช้ว่านี่ขับรถมาจนห้อยนอนปั๊มเพิ่นแล้ว
นอนปั๊มโอ้
ชั่วโมงนึง ตุ๊กติ๊กไปปลุกก็เลยได้มา
โอ้
นี่ก็ได้ดอกแถวๆนี่กินเลย
กินข้าวแถวนี้ล่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ตอนนี้เรากำลังจะมากินข้าวนะครับก็สรุปว่าวันนี้นัดแอดสอดมานัดไอสอดมากินข้าวกับมาไหว้พระธาตุพนมซื่อๆดอกพี่น้อง
ว่าสิไปหาเขาอยู่หาท่านพญานะ
เอา
ว่าเขาหนีแล้ว
เขาหนีแล้ว
เขาหนีแล้วเขาหนีแล้ว
อ๋อเอาค้อนมาป่ะนั่น
โอ้ยเอามาอยู่ในรถเต็มเพียบ บ่ต้องห่วงเออ
อ๋อเป็นจะได้ไปไล่สวนหน้าบ้านบ่ได้จังไหน
เออโอ้ยไปเยอะสิไปเยอะ
โอ้โห
เออ
เขาสันใหญ่ดิให้
เออว่าเขาหนีหมดแล้ว
เขาสันใหญ่ดิ
เขาหนีหมดแล้วเขาหนีหมดแล้ว
เตรียม บ่เป็นหยังเขาเตรียมแลนก็ได้ป้าอย่างไรอยู่
เออ พี่ว่าท่านเด้อนักโพ
<laughs> นักโพนักโพ
นักขี้โพได้เสมอเนี่ย
<laughs>
โอ้ยกิน แต่ของหวานหลายจนนักขี้โพ
อืม
กินได้บ่นี่ตำบักหุ่งร้านนี้
เออกินตำหุ่งก็ได้
เออ
ตำหุ่งได้เนาะ
เออเออ
เดี๋ยวจะพาไอ้สอดกินตำหุ่งก่อน โอ้ย รถก็จะเป็นหลายพี่น้องครับผม
พระธาตุพนมมีอย่างที่ว่า
เอาหมอกันดีได้แล้วเนาะ เป็นยังไงหมอกันดีบ่
หยุดนะโหลด
เออ
เกรงใจอ้ายแล้วแน่
อย่าง
เอาบ่ได้คิดอีหยังเด้หมายถึงว่าแบบว่าสิเอาเมลี่ไปเป็นเลขาไอ้สอนให้กันเด้เฮ็ดบัญชีแบงค์สิแหม
เออ
เป็นพนักงานบัญชีจบบัญชีมาเด้อเนี่ย
พนักงานบัญชีเออ
เออ เขาได้ เอาบ้านได้ผิดไอ้
เอา
GPS อยู่ตัวนี้แม่
เอา โอ้ตาย
โอ้ยจับ GPS จนมึน ไปหลงในเขาหุ่น
เออเงินหลาย
หลง เนี่ย
อันนี้กำลัง ขยับรถมาอีกนะหมวยมันตันหน้าร้านเพิ่น
บวมบวม
อะ จ้าตอนนี้เรากำลังจะ มากินส้มตำนะครับ นะครับไอ้สอดมันนี่ใส่เสือลายตำไทยครับพี่น้อง ไอ้สอดตัวจริงล้อๆได้พี่น้อง นะครับ
เอาเสือมาให้รอบบ่ล่ะ
รอมาแล้ว
ตัวจริงหล่อนะครับ
รอมาแล้วรอมาแล้วจะไปหาตัว FC ไปหาตัว FC เดี๋ยว
เอารออีหลีนะครับผมแต่งตัวให้เทคนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ร้านส้มตำยำนัวนะครับ
เมื่อย
กินยังไงสั่งเลย
ปากก็บ่แดงแห้งบ่มี
ปากกับบ่แดงเออ บ่ได้ซื้อลิป
บ่มีแห้งบ่มีเวลาว่าจะทายทาลิปทาลิป โอ
เงินห้ลาย
ย จับแต่ GPS อยู่จนมึน
เอาตั้งจีมันบอก
จับ GPS มาแล้ว ขึ้นเขาขึ้นยังหมุนหลังคางหลังคางอยู่ว่าสิตกเขา
สั่งเลยครับผม
เอาสร้างก่อนเลยเอา
สั่งไว้เลยครับ
เอาอะไรบ้าง
ข้าวเหนียว
ไอ้สอนกินข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวมาได้พี่น้อง
ผมก็ได้ตัด
มาได้พี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อครับผม มากินข้าวน้ำกัน
ร้านยังไงร้านยังโปรโมทเพิ่นเออส้มตำยำนัวแซ่บเวอร์
กับข้าว ส้มตำยำนัวเซเวอร์ไอ้สอดอยากกินหยังตั้งเลยแล้วนะไอ้เพราะว่า
เออ ไปทำบุญ
ถือว่าเป็นกันเองเนาะถือว่าเป็นบ้านเจ้าของ
พี่สอดเอาอะไรบ้าง
พระธาตุพนมเลยอันนี้โปรโมทเพิ่นแน่
เงินหลาย
เอาตำบอก
มียำบ่
ส้มตำยำนัวกับสิยำตัวส้มตำยำนัวหนูอ่านนะลูก
ป้าแต่งหน้าแม่ป้าตัว
บ่ได้แต่งบ่ได้เฮ็ดอีหยังนี่มาเว้า
บ่ได้หยังบ่
เอาตำอะไรพี่หมวย
เอาอัน
เอาว่ามา
เอาตำตีนนะ
ตำตีนบอง เอาบอ
อันเอาย้ำข่างใครได้บ่
ทำอะไร
โอ้ยเงินหลาย
เขาชอบเรียชอบเรีย
วันนี้มากินข้าวเสร็จแล้วก็จะไปไหว้พระธาตุพนมต่อนะพี่น้องเนาะ
เออเขาชอบเลียเขาชอบเลีย
ก็ชอบเลีย เมลี่เรามาดูว่าเมลี่จะสั่งอะไร
ไม่บูมจะกินอะไรบูมจะกินอะไรว่ามา
ตำกุ้งสด
ตำกุ้งสด
ตำกุ้งสดหนึ่งตำ ทะเลหนึ่ง ปลาเผาหนึ่งปลาเผาชุดใหญ่หนึ่ง
ออมบอก
สั่งมาสแต็กว่าเบิร์ด
ไปนางฟาร์มกด
เอาแป๊บนึง ไปสั่ง
เอาอย่างนางไก่ผู้หญิง
มีออมบ่มีออมบ่
ผู้นางจัด
มีออมบ่
คุณสวยเอาอะไร คุณสวยเอาข้าวเหนียวใช่ไหมคะ
อ๋อออม ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวบูมเอาเหนียว
เอาไอ้สอดกินข้าวเหนียวบ่โอ้หนาแบบให้โซ่กินข้าวเหนียววะนี่แม่
ลาวแบบล้อลาวแบบล้อ บูมเอาข้าวอะไร
<laughs> ฮะ กินข้าวบ่ไปกินข้าวสวยอ่ะเพราะว่าเป็นคนที่แบบกินข้าวเหนียวไม่ได้ท้องอืดอ่ะประมาณนี้แหละ
ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าหนึ่งข้าวเจ้าสองเนาะ
บ่ข้าวเหนียวเด้อทางนี้ข้าวเหนียวขนมจีนเด้อตำบักหุ่งเด้อทางนี้เด้อ
ข่อยสั่งปลาเผาแล้วก็สั่งอันตำสองตำเลยดิ
เอาสาม เอาหนึ่งจีบ
เอาสิ ยำทะเลแล้วก็ตำกุ้งสดดีกว่า เปลี่ยนจากตำทะเลเป็นยำทะเล เพราะว่าเป็นคนที่แบบว่ากินปลาร้าไม่ค่อยได้ประมาณนี้เพราะแบบ มันแพ้ประมาณนี้
ยำทะเลบ่
บ่มียำเลยบุ
ส้มตำยำนัวเด้
ยำรวมมี
กำลังกินข้าวพี่น้องมาเดินมากินน้ำกัน
ตำทะเลเป็นยำรวม
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้สักก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับพี่น้องครับผม ฝากกดติดตามให้ด้วยพี่น้องครับผม ติดตามคลิปต่อไปพี่น้องสวัสดีครับผมสบายดีทีวีครับ